คำถามนี้เจอบ่อยมากว่าต้องเรียนจบอะไรมา
อา
ต้อง ต้องทำสายงานไหนมาก่อนหรือเปล่า ต้องเป็นกราฟิกมาก่อนไหม หรือว่า
อืม
ต้อง อย่างกราฟิกเนี่ยโดนโดนบ่อยมากเลยนะคำถามนี้
อา
กับ
ใช่
กับ dev ใช่ไหม ที่เราจะเจอบ่อย
<chuckles> อาการสายไอทีนั่นแหละ สายวิศวะคอม
ใช่
วิทยาการคอม อะไรเงี้ยเทคโนโลยีสารสนเทศ
อืม
อืม จริง ๆ มีแหละนะครับ มีสายที่มัน <tsk> มันสามารถ คือผม ผมบอกอย่างงี้ก็ได้ องค์ความรู้มัน มันสามารถเอามา apply ได้ อืม สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมขอคุณไป ไปทำประสบการณ์ ไปเจอเวิร์กช็อป คุณไปเรียนใด ๆ ก็ตาม แล้วแต่เลย เออ เนาะ เออ พวกที่เป็น เอ่อ ไอที ไอทีนี่ผมขอรวม สามสี่ อันเนี่ย เทคโนโลยีคุณจะไปเรียนอะไร เทคโนโลยีสารสนเทศ มีเดีย อืม อะไรอีกอะ วิศวะคอมเปล่า หรือวิทยาการคอมเปล่า อะไรพวกเนี้ย คือต้องบอกงี้ สายเนี้ยมัน มัน digital product เนาะ มัน มันมาสักส่วนนี้เสียเยอะ ดังนั้นความรู้เรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ย มัน มันสักครึ่งหนึ่งอะมีแล้ว คุณเหลือเติมว่าคุณชอบอะไร คุณไปเป็น UX ถ้าคุณชอบ
อืม
research คุณเป็นคนชอบค้นหา คุณชอบคุยกับคน คุณชอบ อ่า ทำให้มัน journey มันดี user flow มันดี อ่า flow ของการใช้งานมันดี usability ดีๆ คุณก็ไปเป็น UX แต่โอเค ในเมื่อคุณค้นหาความชอบมาเป็น อ่า ชอบ ผมชอบ design interface อะพี่ ก็ไปเป็น ยู ไอ อ่า อันนี้คือสาย ไอ ที เนาะ พวกศิลปะก็มีนะครับ graphic design อันนี้สายตรง หรือคนเรียนศิลป์มานะครับ ก็ ก็สามารถได้ หรือสถาปัตยะ อ่า สถาปัตย์ใช่ไหม
อ่ะ
สถาปัตย์ คือสถาปัตย์ผมว่ามันมีวิชาที่เข้ามาเรียนแล้วล่ะบางส่วนเนาะ เออ คือมันอาจจะไม่บอกว่า อ๋อ อันนี้คือการที่วิธีการคิด useful กับ อ่า ทำให้มัน usability นะ หรือ usable นะ อ่า แต่เขาอาจจะสอนคุณว่าไปเรียน design thinking อ่า คุณสอนวิธีกระบวนการคิดเชิงออกแบบคุณมาละ ดังนั้นคุณถอดไอ้พวกเนี้ย ใช่ไหม สร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยไม่คุยกับลูกค้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เออ ลูกค้าอยากได้แบบไหนหรอ
ไม่คุยไม่ได้
ทำแปลนเข้ามาสิ
<chuckles>
คุยลูกค้าสิ ปรับตามแปลนสิ พวกเนี้ยมันคือการ test อ่า อาจจะไม่เชิง usability เนาะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณทำ prototype ขึ้นมาเพื่อ make useful ก่อน อืม นะ ที่ลูกค้า ลูกค้าอยากได้ ใช่ไหม เออ use แล้ว usable คุณก็ค่อยๆ build ขึ้นมา เอ่อทำบ้านจริงคุยวิศวกรพวกนี้นะครับ Psychology ก็สามารถไปไปมาเรียนได้นะ คือ
อืม
สาขาวิชาจิตวิทยาเนี่ย มันเป็นเรื่องของผมไม่แน่ใจว่าจริงๆมันเรื่องของอะไรนะ แต่ถ้าผมเข้าใจคือความเข้าใจคนเว้ย
อืม
อืมการมี empathy เยอะๆการเห็นคน การเข้าใจคน การ เออ มันเป็นจิตวิทยาพวกเนี้ยมาใช้ได้ หรืออีกอันหนึ่งถ้าคุณมาเป็นอีกสายหนึ่งเนาะ เป็น researcher เรียนสาขาวิชาของนักวิจัยอ่ะ คนที่ทำ research ไปเยอะๆอะผมว่ากระโดดเข้ามาใน UX firm เนี่ยค่อนข้างได้ง่ายเลยเพราะจะเข้าใจเรื่องของการ research ค่อนข้างเยอะคิดสมมุติฐานหาคำตอบทดสอบ อ่า พวกเนี้ย เออ มันจะมีlogic พวกนี้อยู่ Marketing ก็ได้นะ แต่ Marketing ต้องมาปรับจูนเรื่องของการ
อืม
จริงๆ Marketing อาจจะมีskill design ด้วยเนาะ อาจจะมาปรับจูนเรื่องของการดีไซน์นิดหน่อย แต่วิธีคิด Marketing มันคือทำยังไงให้คนมาเห็น Product เยอะๆ ทำยังไงให้คนมาซื้อเหมือนกัน
ดึงดูดลูกค้า
UX คือทำใช่ทำยังไงให้ใช้ง่ายมีประโยชน์และรักมันอืม use อะก็คือใช้มันอะเนาะประมาณนั้นแหละนะครับ นี่คือสายที่ใกล้เคียง